จังหวัดระยองชวนท่านผู้ชมนะคะเที่ยวงานวิถีชาวเลมนเสน่ห์บ้านฉาง at หาดพลาวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ที่ชายหาดพลาอำเภอบ้านฉางและงานถนนท่องเที่ยววิถีชาวเลต่อยหอย at บ้านเพในวันที่ ห้าถึงหก เมษายนนี้ค่ะ ที่บริเวณชายหาดพลาตำบลพลาอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนายกัญชัยเทพวรชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนายนางกัญชลาสุขิตระกูลท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระยองนางสุวรรณาโคตี้ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดระยองนางยุวพันธ์ทับแก้วปลัดอำเภอบ้านฉางพันจ่าเอกอนุรักษ์ขันกำเนิดรองปลัดเทศบาลตำบลพลาและนางสาวพุทธินาถเนมิยวงศ์ปลัดเทศบาลตำบลบ้านเพ ร่วมแถลงข่าวการจัดงานส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อยกระดับเข้าสู่สากลถนนท่องเที่ยววิถีชาวเลชวนนักท่องเที่ยวสัมผัสวิถีชีวิตชาวประมงริมเลโดยกำหนดจัดขึ้นในสองอำเภอได้แก่ครั้งที่หนึ่งนะคะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ที่ชายหาดพลาตำบลพลาอำเภอบ้านฉางภายใต้ชื่องานวิถีชาวเลมนเสน่ห์บ้านฉาง at หาดพลาส่วนครั้งที่สองค่ะจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ห้าถึงหก เมษายนนี้ที่บริเวณหน้าสถานีรายงานอากาศบ้านเพตำบลเพอำเภอเมืองระยองภายใต้ชื่องานถนนท่องเที่ยววิถีชาวเลต่อยหอย at บ้านเพ กิจกรรมในงานนะคะก็จะประกอบไปด้วยบูธจำหน่ายอาหารทะเลสดสดอาหารพื้นถิ่นจากชุมชนกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ร้านค้าบริการท่องเที่ยวชุมชนโดยสามล้อพาเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวและสัมผัสวิถีชีวิตชาวเล เลือกซื้ออาหารทะเลจากชาวประมงโดยตรงและนอกจากนี้ค่ะในช่วงการจัดงานยังมีกิจกรรมการแสดงจากศิลปินชื่อดังนะคะอย่างวง Yesterday และวงเล็กรัสเมธ นอกจากนี้ค่ะยังมีการแข่งขันขุดหาหอยเสียบหอยกระปุกแข่งแกะปูม้าแข่งขันต่อยหอยแข่งขันตกหมึกชกมวยทะเลวอลเลย์บอลชายหาดและแข่งขันกินหอยทอดค่ะ ซึ่งทางนี้การจัดงานกระตุ้นท่องเที่ยวนี้นะคะมุ่งดึงนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเที่ยวชมความงามแหล่งท่องเที่ยวเลือกซื้ออาหารทะเลอาหารพื้นถิ่นสินค้าชุมชนและสัมผัสวิถีชีวิตพื้นถิ่นวิถีชาวประมงระยองทั้งชวนมาสัมผัสการท่องเที่ยวเชิงนิเวศเชิงกีฬาเชิงอนุรักษ์และเชิงประวัติศาสตร์ตลอดจนสัมผัสวิถีชีวิตชุมชนวิถีชีวิตชาวประมงอีกทั้งยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติให้เที่ยวชมอย่างหลากหลายด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นทะเลป่าเขาและน้ำตกนะคะ โดยงานดังกล่าวนี้มุ่งหวังจะได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั่วประเทศได้เข้ามาสัมผัสการท่องเที่ยวชุมชนวิถีชุมชนวิถีชาวประมงชายฝั่งทะเล เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกิดรายได้ มีเงินหมุนเวียนในพื้นที่เพิ่มมากขึ้น รวมทั้งประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยว การท่องเที่ยววิถีชีวิตชุมชน ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายอีกด้วยค่ะ